ค่ะถ้าอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ยืนมาลูก
อ่า
เป็นส่วนใหญ่จะเป็นบุญถึงเป็น
คิดถึงไหม
ช้างแก่
ใช่ช้างแก่
คิดถึงไหม พี่ไม่กินอ้อยเหรอ
หรือไม่ก็เป็นช้างที่มาตรวจสุขภาพ จากปังแม่วังหรือเปล่า
ของน้อง เอ ไอ เดี๋ยวให้พ่อพันธุ์มาเอาไหม
อืม มันหมาขอคอนแทคควาย
พี่ใจกวักงวงเรียกแอดค่ะ
ได้ พ่อพันธุ์
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คนสวยเนี่ยแม่คนโสดแม่ดูความระยิบระยับของเอ่อน้ำที่เกาะอยู่บนขนเออ
น้ำบนหัว
ความ glitter
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวยวิบวับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อบอด
หนัก
นัวไข่
ตกใจหมด ไปไหนกันลูก
เมื่อวานก็ค่ะ
มันร้อนหนูวิ่งกันนะลูก
มาจากที่ไหนคะ มาจากจังหวัดไหนคะ
เหนื่อยจะเป็นลมมานั่งพักก่อนนี่นั่งตรงนี้นี่พัดลมเย็นๆนี่เร็ว ไปนั่งพัดลมเย็นๆกับพี่โอ๊ตหนูแล้ว
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
จ้า
เดี๋ยว เอ ไอ เดี๋ยวหนูเอานี่ไปให้ เอ ไอ
สรุปไข่มา
ยุ้ยสวบ speed มาก
สรุปไข่มาเคลียร์ดินให้พี่โอด
ได้ค่ะ พอดีรถพวกหนูจอดตรงนี้พอดี
พี่โอทำเองเหรอ
ดูสิพี่โอ๊ตผอมเลย
ปา ด
อ๋อเหรอคะ
ใช่พี่โอผอมเลยแม่น่าสงสารมากนะเกลี่ยดินเองเกลี่ยดินหน้าคอกลูกสาวเขาบอกว่ามันต่ำมันเป็นเนินอันตรายนะคะ
ดินกันนักเห็นนะ
ใช่หนักกามันเป็นดินแบบแน่นๆนี่
ใครเนี่ยเด็กชายปอปอเหรอ
คนคนตักนะจ๊ะไม่ใช่รถ เจซี
ปอปอ
บี นะจ๊ะ
พี่
เอาเหรอ
เออ
ฝากไปให้ เอ ไอ หน่อยได้ไหม
แล้วเขาบอกเอารถตักให้กะ
ฝากไปให้
เอ็นดูผมนะคะ
ลุงพันธุ์หน่อยได้ไหม
อืมจะได้
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ
นักกามันเป็นเออมันเป็นดินผสมหินแล้วมัน
เจ้าตะกี้ไปโฮกแล้วก็
โอ้โห
โอ้
ตะกี้ค่ะ เอ ไอ ค่ะ
ใช้วิธีโยนเข้าปากได้ไวขนาดนี้ใช่ไหมแล้วคือพอกินเสร็จยุ้ยก็คือหันตูดให้เราเลยนะคะหันหน้าหนีไปเลย
เอ ไอสองตะกร้าสองตะกร้า เอาไปให้ลุงพันธุ์แล้วน้องออกกลับมาคืนจำเนอ
เชิด
กว่าพี่ยักยาย
กลัวพี่แย่งกลัวพี่แย่ง
ครับบอกว่าของ เอไอด้วยครับ
กว่าพี่ประสงค์ร้าย
หันหน้าเชิดเลยจ้ากลัวพี่แย่ง เธอเธอไม่เอาหญ้าไปด้วยเธอมาเอาหญ้าก่อนเร็วๆเหลือสามมัดเร็วๆ
บอสบอส ยูเอฟกินของน้องเหรอ
แม่จะเห็นความแตกต่างของเอ่อถ้าใครที่ดูน้องช้างมานานนะคะจะเห็นความแตกต่างของช้างในแต่ละเชือกนะคะถ้าเกิดว่าคนที่มองโดยทั่วไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอุ้ยน้องช้างนี่หน้าเหมือนกันหมดเลยนะคะแยกไม่ออกแต่ถ้าเรามาดูน้องช้างดีๆอะค่ะสังเกตลักษณะของเขาไม่ว่าจะเป็นรูปร่างผิวหนังนะคะลักษณะเม็ดสีบนใบหน้าก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะอย่างสองเชือกที่เราเห็นในตอนนี้ก็จะเป็นน้องแสนรู้กับน้องยุ้ยเนาะน้องแสนรู้เนี่ยก็จะเห็นชัดเลยคืออย่างแรกมีผมนะคะมีผม
อ๋อยุยุยใส่อ้วม ใช่ค่ะอากาศเปลี่ยนค่ะ อากาศเปลี่ยนค่ะ วันนี้มาค่ะ เสียงให้ประวัน
<laughs> ผมยาวมี glitter นะคะแล้วก็ผิวเม็ดสีบนหน้าจะค่อนข้างเป็นสีอ่อนนะคะเป็นขาวอมชมพูสีอ่อนนะคะแล้วก็แล้วก็มีเส้นบนคิ้วแบบนิดเดียวนะคะเออหน้างวงจะเป็นค่อนข้างสีขาวอมชมพูซะเยอะส่วนน้องยุ้ยเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าเม็ดสีเป็นสีส้มค่อนข้างเข้มนะคะแล้วที่สำคัญคือเม็ดสีส้มเนี่ยเออสีผิวสีส้มเออบนเปลือกตาบนคิ้วอ่ะชัดเจนมากเลยนะคะไปถึงแก้มเลยนะคะ
ยัดเดีย
แต่งหน้าสไตล์แพ้กุ้งนะคะก็คือแดงอมส้มไปหมดนะคะรอบหน้ารอบตานะคะเออนะคะ
มาถึงเมื่อวาน
มันคืนหรือ
วันซืนหรือเปล่าเราเห็นเธอไปบ้านหลุยมาเธอเธอวันที่ไปบ้านหลุยเธอไปพักที่ไหนคะ
ใกล้ๆบ้านหนู
ใกล้ๆบ้านหลุยโอ้พักแถวนั้นเลยเหรออ๋อ
ใกล้ๆบ้านหลุย อ๋อน้องพักอยู่ในนั้นเลยเหรอพักอยู่ในเมืองเหรอ
ไม่นอนที่บ้านหลุยเลย
ฮะ
ไม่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 
<laughs> เอาไม่เหรอเอาไม่เหรอ
ไม่เห็นไม่มีมีช็อต
ถ้าหนูนอนที่บ้านหรือหนูเจอผีไปแล้ว
จะจะผีไปละ
ไม่มี เมื่อคืนเขาก็ไปสามทุ่มเขายังมองขึ้นไปบนบ้านอยู่เลยสวยเชียว
ไปเดี๋ยวเราไปปิดตรงเด็กๆเด็กๆไหม
ผีไม่กล้าหลอกหรอกรุ่นนี้นะคะ